ฉันลากเส้นแบ่งฉันลากเส้นแบ่งนั้นโอบล้อมเรา
เกมแนว Shooting Survival สนุกสุดมัน พร้อมจะมาเขย่าวงการเกม
โอ้ย อ่ะอ่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องอะไรจะเซอร์ไพรส์เขาถึงได้ลากเขามาถึงตรงนี้
เขาไม่อยากพูดในบ้านเดี๋ยวตัวเองจะเผลอกรีดกราดขึ้นมา
ว้ายมีเรื่องกรี๊ดกรานด้วยเหรอเขาจะต้องกรี๊ดด้วยเหรอแปลว่าตัวเองจะพาแฟนมาปาร์ตี้เหรอ
เปล่า เขาเปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจอะไร
เขาอยากเรียนหนังสือ
ว้ายนี่ตัวเองพูดจริงพูดเล่นเขาดีใจยิ่งกว่าได้สองรางวัลอีกนะ
นั่นไงเห็นไหมตัวเองกรีดกราดจนได้
ก็เขาดีใจนี่โอ๊ยตายแล้วแล้วอ่ะไหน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 เล่ามาสิว่าเป็นไงยังไงยังไงตัวเองจะเรียนปีสองปีสามปีสี่จนจบเลยใช่ไหม
เปล่า ตัวเองสัญญาว่าอย่าโวยวายนะ
สัญญา
เขารู้ตัวว่าอยากเรียนอะไรแล้วเขาเลยอยากตั้งต้นใหม่
ตั้งต้นใหม่ เออ เอาเถอะ รู้ตัวช้าไปปีนึงก็ยังดีกว่าไม่รู้ตัวเลยเนาะ
แล้วตัวเองจะไม่ถามเขาเหรอว่าเขาอยากเรียนอะไร
อุ้ยตัวเองอยากเรียนอะไรเขาก็ดีใจทั้งนั้นแหละ
จริงนะเขาจะเรียนปรัชญา
ปรัชญา ตัวเองจะเรียนปรัชญา
ในสัญญาจะไม่โวยวายไง
ก็ เขาก็ไม่ได้โวยวาย เขาแค่ตกใจอ่ะมัน อะไรดลใจเหรอให้ตัวเองอยากเรียนปรัชญาอริสโตเติลเข้าฝันเหรอจ๊ะ
เขารู้ตัวว่าอยากเรียนอะไรทำนองนี้มานานแล้ว แต่พออินทัก ก็เลยช่วยเพิ่มความมั่นใจ
อินทวุฒิ ไม่เสียแรงที่ขอร้องให้ช่วยโน้มน้าวหลานให้อยู่ในลู่ในทางแต่ก็นึกไม่ถึงว่าจะมาทางนี้ แล้วตัวเองจะเรียนที่ไหน
เขาจะย้ายมาเรียนที่นี่
ทำไมต้องที่นี่อ่ะ
เขาชอบที่นี่ สงบดีอากาศก็ดี ตัวเองก็เห็นไม่ใช่หรอ
แต่ว่าที่บ้านเราสบายกว่าตั้งเยอะถ้าตัวเองย้ายมาที่นี่เนี่ยนะตัวเองก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตเด็กหอใหม่นะ
เปล่า เขาจะอยู่ที่นี่ กับอาอิน
อะไรนะ
เขาอยากอยู่กับอาอิน
นี่ อินทวุฒิ หลอกล่อตัวเองเหรอ ฮะ กรุงเทพมีที่เรียนตั้งเยอะแยะไม่เห็นจะต้องตะเกียกตะกายมาที่นี่
อาอินไม่ได้หลอกล่อเขาอยากอยู่ที่นี่เอง
บ้านเรามันอึดอัดมากนักเหรออยู่กับเขามันอึดอัดมากนักเหรอ
เปล่าตัวอย่าวกเข้าเรื่องนี้สิมันไม่ใช่ว่าเขาอึดอัด
ตัวเองอึดอัด ตัวเองแค่อยากจะออกจากบ้าน
พูดไม่รู้เรื่องแล้วไม่อย่าเพิ่งพูดเลยดีกว่า
ทำไมจะพูดไม่รู้เรื่องก็พูดมาสิพูดมาให้หมด
พูด ตัวยอมรับฟังยอมเข้าใจไหมล่ะ
ก็พูดมาสิ
เขารักอิน
นี่ จริงเหรอแวง นี่ นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ที่ตัว ตัวจะทำให้เขาใช่ไหม ฮะ
ตัวเอง ผิดหวังในตัวเขามากใช่ไหม
ตัวเองแน่ใจแล้วเหรอ เขารักตัวเองไม่ดีพอเหรอ เขาดูแลตัวเองไม่ดีพอเหรอตัวเองถึงไปอย่างนี้
มันไม่ใช่ความผิดของใครอ่ะ เขาก็แค่รักใครสักคน ไม่สำคัญว่าคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แต่เขาคืออินทวุฒิ
เอ้ามนไปในเมืองกันไหม
ฉันไม่ค่อยสบาย
ผมไม่แปลกใจที่เขารับไม่ได้ เอาจริง เรื่องที่ผมจะชอบผู้ชายหรือผู้หญิง ผมว่าเขาคงมีความคิดนี้แวบหนึ่งในหัวอยู่เหมือนกัน แต่คงปัดมันทิ้งไป ไม่แปลกหรอกฮะ หลายคนในสังคมที่ดูเหมือนว่าใจกว้าง แต่ถ้าเลือกได้ เขาคงไม่เลือกให้เกิดขึ้นกับครอบครัวเขาเองหรอก ความจริงก็คือ คนรุ่นเขาไม่ได้ยอมรับแต่แค่ยอมทน
สำหรับศศิวิมลมันไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่แค่คนที่แวงชอบจะเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิง
แต่เป็นอาอิน อาอินบอกผมได้ไหมฮะ ว่าอาอินกลัวอะไร อาอินอาจจะกลัวว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานับสิบปีจะขาดสะบั้นลง แต่จริงๆมันไม่เหมือนเดิมมานานแล้ว มันขาดมานานแล้วไม่ใช่เหรอฮะ อาอินยังรักษาอะไรอยู่ ผมอาจจะอายุแค่นี้ อาจจะยังมีเวลาอีกมาก แต่ผมต้องรอไปจนถึงเมื่อไหร่ฮะ ผมต้องรอจนกว่าคนที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของโลกจะล้มหายตายจากไปก่อนงั้นเหรอฮะ ทั้งที่โลก ไม่ได้เป็นของใครอย่างแท้จริง ไม่ว่าตอนนี้ หรือตอนไหน อย่างที่อาอินเคยบอกผมไงฮะ อาอินจำได้ไหมฮะ อาอินบอกผมได้หรือยัง ว่าอาอินกลัวอะไร ผมอยากใช้เวลาตรงนี้กับอาอิน ผมไม่อยากหนีความจริงที่มันจะไล่ตามเราไปตลอดชีวิต มันจะมีความสุขอะไรล่ะฮะ อาอินบอกผมได้หรือยัง ว่าอาอินกลัวอะไร อาอินมองผมสิฮะ เด็ก คนที่เพิ่งเจออาอินได้ไม่กี่วัน แต่เป็นเด็ก ที่อยากรู้จักอาอินมาตั้งไม่รู้กี่ปี อยากรู้ว่า ทำไม พ่อ ถึงรักน้องชายคนนี้มาก อยากรู้ว่าถ้าผมได้พบอาอิน ผมจะรู้สึกเหมือนได้ใกล้พ่อมากขึ้นไหม แต่เปล่าเลย เมื่อผมพบอาอิน เหมือนผมพบพ่อ อยู่ในตัวผม แต่ผมไม่เหมือนพ่อ ที่จะยอมปล่อยให้อาอินหนีไปอีกหรอกนะ ผมรักอาอิน เหมือนที่พ่อรักอาอิน ให้ผมได้ดูแลอินแทนพ่อเถอะนะฮะ
อิน ว่างคุยกับฉันสักครู่ไหม?